สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ ผมมาเจอกับ ต้นครอบจักรวาลกำลังออกดอกครับ แต่ว่ายังไม่ออกฝักยังไม่ออกลูก แต่ว่าเขาก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะครับ บางท้องถิ่นเรียก มะก่องข้าว ต้นตลับ กระติบข้าว แอปข้าว แล้วก็ยังมีอีกมากมายหลายชื่อจำไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ อันนี้เป็นดงของเขาเลยครับ บางต้นสูงถึง2 เมตร เนี่ยต้นนี้สูงถึง2 เมตรเกือบ3 เมตร อันนี้เจอในป่านะครับ เป็นต้นครอบจักรวาลที่ขึ้นอยู่ในป่า บางท้องถิ่นเขาเรียกครอบฟันสี แต่ว่ามันก็มีอยู่มากมายหลายสายพันธุ์นะครับ แต่ก็ลักษณะก็จะใกล้เคียงกัน ใบก็จะ เป็นแบบนี้ครับ คล้ายๆรูปหัวใจ หรือว่ารูปใบโพธิ์ อันนี้เป็น ต้นไม้ที่เป็นสมุนไพรพื้นบ้าน มีคุณประโยชน์มากมายนะครับ มากจนจำไม่ได้ครับ อันนี้ออกดอก ดอกเยอะเลยครับ ดอกสีเหลือง ถ้าแอปข้าวเลยจะเป็นทางเหนือ ถ้าทาง ประตูสู่อีสานแถบโคราชนี่จะเรียก ต้นตลับ หรือกระติบข้าวมะก่องข้าว แต่ ทางภาคกลางนี่จะเรียกครอบจักรวาล บางท้องถิ่นก็เรียกครอบฟันสี่ อันนี้ยังไม่ออกลูก ลูกก็จะเป็นลักษณะ คล้ายๆกล่องข้าวครับ ลูกดิบจะ เป็นสีเขียวเป็น กลีบแฉกๆถ้าสุกแล้วก็จะแห้งแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล อันนี้เป็นสมุนไพรทั้งต้นเลยครับ รากในใช้ต้มน้ำกิน เป็นยา บำรุงกำลัง แล้วก็บำรุงธาตุ ดอกอ่อนหรือว่าเมล็ด ก็กิน เป็นยาบำรุงธาตุครับ รักษาได้หลายอย่างครับรักษาโรคเบาหวาน โรคความดันโรคไต แล้วโดยเฉพาะใบนะครับ เอาขยี้ ถ้าปวดฟันนะครับเอาใบเนี่ยขยี้แล้วก็เอาอุดลงไปที่ตรงที่ปวดฟันนะครับ ในข้อมูลเขาระบุไว้นะครับ แล้วก็ยังช่วย รักษาโรคแผลในปากพวก ปากเปื่อยปากเป็นแผล ปวดฟัน เขาถึงได้เรียกว่าครอบจักรวาลคือรักษาได้หลายโรค แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ออกลูกไม่ออกฝักคือออกดอกก่อน ผมมาเจอตอนนี้ก็บันทึกเป็นคลิปวิดีโอไว้ก่อน ถ้าเกิดยังไงถ้าเข้ามาอีกถ้าเห็นเขาออกฝักออกดอกก็จะได้บันทึก เป็นคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่ง ส่วนรายละเอียดทางด้านสมุนไพรเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เขียนคร่าวๆเอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แต่ส่วนมากก็จะเข้าไปหาดูใน Google นะครับเพราะว่าจะมีรายละเอียดข้อมูลที่มีรายละเอียดมาก บอกถึงวิธีการใช้ บอกถึงลักษณะ ต้นลักษณะใบลักษณะดอก ครับก็นำมาเผยแพร่ นำมา แชร์ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมครับต้นครอบจักรวาล ครอบฟันสีกระติบข้าวกล่องข้าวตลับข้าวแอปข้าว มากมายหลายชื่อครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ